นอกจากไอ้โป๊ะใส่บุหรี่ใส่ไฟแช็กมัน
มาดูไข่จิ้งหรีดนะครับ
ตั๊กแตน
อุ้ย ตั๊กแตน <laughs> เปิดคลิปมาก็เปิดผิด ตั๊กแตน
เดี๋ยวเออตั้งตั้งที่ยังไงให้เขาดูเฉพาะตรงจิ้งหรีดใช่ไหม
นี่ <laughs> เห็น ตัวเล็กๆไหมครับนี่นี่นี่อันนี้ที่มันฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับตัวจิ้งหรีดตัวเล็กๆเนี่ยออกมาจากไข่ ไข่ที่อยู่ในกระปุกนี่ก็คือเอามาอบนะครับมาวางไว้ตากแดด ไม่ตากแดดโดยตรงนะใส่ในลังโฟมแบบนี้นะครับแล้วก็ปิด
ตู้อบตู้อบอันนี้คือตู้อบ
แบบนี้เป็นการอบไข่ อบไข่ ตั๊กแตนเดี๋ยวพาไปดู
พลังงาน
ที่ปล่อย ที่ปล่อยในโรงเรือนเนาะโรงเลี้ยง นี่อันนี้เป็นโรงเลี้ยง โรงเลี้ยงอนุบาล ตั๊กแตน ตั๊กแตนตัวเล็กๆนี่นะครับ
ต้องเปิดนี่ค่ะ
อันนี้มันอบกี่วันเนี่ยถึงมันได้ขนาดนี้เนี่ย
สามถึงเจ็ดวัน
อ๋อจากที่อยู่ในกระปุกอันนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่อบในกระปุกอะสามถึงเจ็ดวัน
อ๋อ สามสิบเจ็ดวัน
สามถึงเจ็ดวัน
สามถึงเจ็ดวันก็คือหนึ่งอาทิตย์เนาะประมาณหนึ่งอาทิตย์
จะออกเป็นตัว
ออกมาเป็นตัวเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
กินใบกล้วย
ตัวเล็กประมาณสัก ประมาณแค่ไหนดีเนี่ยไอหัวไม่ขีดหัวไม่ขีดได้ไหม
ได้ได้
เนาะประมาณนี้ นี่ ก็คือเนี่ยใครที่จะทำโรงเลี้ยงนะครับเนี่ยประมาณนี้ก็กำลังดีนะทดลองเลี้ยง นะสั่งทำทำได้ไหมเนี่ยถ้ามีคนสั่ง
ได้
ถ้ามีคนสั่งก็ทำให้ได้นะครับถ้าถ้าไม่มีอุปกรณ์นะก็สั่งได้ ส่วน ข้อมูลติดต่อยังไงใครสนใจก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะตอบให้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวใหญ่
นี่อันนี้เจ็ดวัน
เอาตัวใหญ่ไปไหนหมดแล้ว
ตัวใหญ่เขาก็ ไข่เสร็จเขาก็ตาย
อ๋อตอนนี้ก็จะแต่ก่อนก็จะปล่อยตัวใหญ่เนาะแล้วก็เขาก็จะไข่ใส่กระบะทรายนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เสร็จแล้วเราก็เก็บไข่ไปเพาะเป็น
ตัวเล็ก
จนฟักมาเป็นตัวเล็กแบบนั้นเนี่ยก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับ สำหรับตั๊กแตนเนี่ยตัวตัวเป็นตัวแม่พันธุ์ก็ยังอยู่
อันนี้น่าจะเจ็ดวันอันนี้น่าจะตัวตั๊กแตนประมาณเจ็ดวัน
อืมอันนี้เจ็ดวัน คือออกมาเป็นตัวแล้วเจ็ดวันก็คือใหญ่กว่าใหญ่กว่าฝั่งนู้น
ใช่อันนี้พี่ลืมเอาออก อันนี้คือพี่ลืมควักไข่อยู่ประมาณสามวันแล้วเขาก็ออกมาเป็นตัวเอง
อ๋อคืออยู่ในทรายเนี่ยนะ
โดยที่เราไม่ต้องอบใช่เราไม่ต้องอบอันนี้เขาเกิดเอง
อ๋อ อ๋อมีตัวเกิดเองด้วย
อันนี้เขาเกิดเองอันนี้ความผิดพลาดของเราเองเราไม่รู้
เอาอันนี้อันนี้มันโตอยู่นี่เลยเหรอ
ใช่มันเกิดจากนี้มันเกิดจากบ่อทรายแล้วเขาก็โตของเขาเอง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เอา อ๋อ ก็คือเราไม่ได้เก็บออกไปแล้วเขาก็
ไม่ไม่ไม่
เกิดมาอย่างนี้เลยอ๋อ
ใช่เพราะว่าทรายตรงนี้มัน
อย่างนี้ตัวใหญ่มันจะกัดไหมเนี่ย มันกินตัวเล็กไหม
ก็ ไม่น่านะพี่ก็ไม่รู้นะ
ไม่น่ากินใช่ไหม
อันนี้เราไม่ได้ศึกษาไง
อืมอันนี้ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กอยู่ด้วยกัน
วันนี้ยังไม่ได้ให้หญ้าวันนี้ยังไม่ได้ให้หญ้าเอาแต่ใบกล้วยมาให้
อาหารที่เลี้ยงก็จะเป็นใบไม้เนี่ยเนาะใบไม้ที่หาง่าย
ใบกล้วย ใบกล้วยกับหญ้า
ใบกล้วยกับหญ้าอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ได้
คือเราหาอะไรได้
ตั๊กแตนเขากินหญ้าทุกชนิดไง
อืมที่ใบมันอ่อนๆ
เนี่ย
หาง่ายครับอาหารตั๊กแตน
อันนี้หลักๆคือใบ
มีไหมเนี่ย
เขาน่าจะมีนะแต่พี่ไม่ได้นี่
เนาะ แบบเร่งให้มันโตอะไรเงี้ยนะ
ใช่เขามีนะแต่พี่ไม่ได้ไปเอามานี่พี่เลี้ยงธรรมชาติไง
เออเออเงี้ยคือเราไม่ต้องไปเปลืองต้นทุน
หญ้าธรรมชาติใช่เขาเลี้ยงธรรมชาติ
เนาะ ไม่ต้องไปเสียต้นทุนเพิ่ม นี่นะครับใครสนใจเลี้ยงตั๊กแตนอันนี้พี่ขายไข่มันด้วยปะเนี่ย
ไข่ ตอนนี้แม่พันธุ์เราไม่มีไข่มีน้อยต้องรอชุดนี้
อ๋อก็คือยังน้อยอยู่
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าสนใจเรามีที่เอาให้อยู่ถ้าข้างๆมีอยู่
อืมถ้า อ๋อก็จะมีคนรู้จักเขาก็เพาะ ขายเหมือนกัน
อืม
ใครสนใจลองเลี้ยงดูก็ได้หรือจะสั่งพร้อมกับอุปกรณ์เลยก็ได้นะเนี่ย ทำให้ได้ใช่ไหม
ได้ได้
เออเนี่ยใครสนใจทั้งไข่ทั้งอุปกรณ์ก็ สอบถามราคามาได้เนาะไม่แพงเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ตามราคาต้นทุน
ใช่
บวกค่าแรง
ใช่ ตามขนาด
อืม นี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่
ไข่นี่พี่ไป
เนี่ย
ซื้อมาขีดละห้าร้อยนะไข่
เนี่ยตัวผู้
เลี้ยงประมาณสี่สิบห้าวันก็
ก็จะเกาะ ตัวเมียก็จะวางไข่
ได้กินแล้ว
อืมก็ ใครที่เลี้ยงไว้กินหรือไว้
ขาย
จำหน่ายไว้ขายก็ได้
โตไว
อืม ก็ลองเลี้ยงทดลองเลี้ยงดูครับหรือจะ
คนชอบกินแมงทอดอะเลี้ยงกินเองได้
อืม
เนี่ย
ไม่เสียงดังด้วยเนาะไม่ร้องไม่อะไร
ไม่ไม่
มันไม่มีเสียงไม่มีอะไร
อืมก็ชอบแดด
อืมชอบแบบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระบะเนี่ย ควักอะพี่หาไม่เจอไงพี่ก็ปล่อยกระบะพี่เอากระบะออกมาแล้วเขาก็เกิดเออ
อ๋อเราก็วางไว้นี่เลยมันก็ฟักเองของมัน
ใช่เขาเกิดเองของเขา
มันก็ฟักตามธรรมชาตินะเนาะ
เพราะธรรมชาติตัวเอง
นี่อันนี้เป็นขี้ตั๊กแตนนะไม่ใช่ เม็ดไม่ใช่ข้าวเปลือกนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเม็ดข้าวเปลือกนะ เป็นขี้มันนะเนี่ย อ่ะก็ ให้ดูประมาณนี้ครับใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวจะมาตอบนะครับหรือใครต้องการไข่ตั๊กแตนต้องการอุปกรณ์การเลี้ยง ลองติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวให้พี่ก็ทำให้ นี่นะ ก็ ลองหัดเลี้ยงก่อนครับไม่ต้องอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ ลงทุนน้อยๆค่อยๆหัด
มึงเอารถคันนั้นไปได้เลย
นี่
หกหกสี่สองอ่ะเข้าได้
นี่
มันตายเร็วแสดงว่ามันไข่รอบสอง
จะ ถ้าเราเอาไข่มาเราก็ต้องเอามาอบใช่ไหมให้มันเพาะแบบนี้
ใช่ ใช่
ถ้าเราตัวใหญ่มาเลยมันก็จะให้มันผสมพันธุ์ไข่กันเองเนาะแล้วก็เก็บไข่ไปไปฟัก
อบอีกที
ไปเพาะไปอบ
ต่อยอด อันนี้ใบใหญ่ๆเลย
อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์มานะครับ
อันนี้อะไร
กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มาก่อนแล้วก็ให้